นั่งรถทัวร์กลับบ้านเกิด อยู่เกาหลีเป็นเศรษฐินี บ้านแดนโสมขาว ลิซ่า แบล็คพิงค์ใช้โซฟาตัวละล้าน ร้อง3เพลงซื้อบ้านได้10หลัง ล่าสุดเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมาสี่สาวแบล็คพิงค์เจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่า จัดคอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink in Seoul แค่วันแรกก็สนั่นจัดเต็ม เพราะโชว์ของทั้งสี่สาวทำเอาสะเทือนไทม์ไลน์แฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศที่บินไปชมบอกเลยว่า ฟินตาแตก และที่ประทับใจที่สุดก็คือคุณแม่จิตทิพย์คุณแม่ของลิซ่าเดินทางไปให้กำลังใจลูกสาวถึงกรุงโซลด้วย โดยคุณแม่ถ่ายภาพคู่ลูกสาวและเพื่อนๆทั้งเจนนี่ จีซู และโรเซ่ในขณะที่สองสาวแทกุกลายอย่างซ้อนอดีตสมาชิก CLC และมินนี่ G-Idle ก็ไม่พลาดไปให้กำลังใจลิซ่าเช่นกัน และที่พีคก็คืองานนี้แอบคล้องมาลัยแบงค์วอนให้ลิซ่าแสดงความเป็นไทยให้โลกรู้ด้วย โดยแฟนๆคาดการณ์กันว่าจำนวนเงินจากมาลัยแบงค์ที่ลิซ่าได้น่าจะอยู่ที่ราวๆ 12,000 เลยทีเดียว ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับสาวลิซ่าลลิสามโนบาลหรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าจากวง Blackpink เป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลีและเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ทั้งเต้นเก่งร้องเพลงเก่ง ถ่ายรูปก็สวยๆ เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนเลยล่ะค่ะ โดยอินสตาแกรมของลิซ่านั้นมียอดผู้ติดตามครบ 83 ล้าน follower เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้จะพาไปส่องบ้านที่เกาหลีของลิซ่า ซึ่งเธอนั้นอยู่กับลูกๆของเธอ นั่นคือน้องแมวนั่นเอง และต้องบอกเลยว่าเฟอร์นิเจอร์ในบ้านก็แพงไม่ใช่เล่นเลยนะคะ อย่างโต๊ะตั้งโทรทัศน์ราคาเป็นล้านเลยล่ะค่ะแถมยังมีตู้โชว์และโซฟาหรูขนาดใหญ่ ที่มีราคาสูง 1.9 ล้านบาทเลยทีเดียวทำเอาแฟนคลับถึงกับตกใจในราคาเฟอร์นิเจอร์เป็นอย่างมากเพราะสามารถซื้อบ้านได้เลย เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งรวยจริงๆค่ะ เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่จริงๆสาวคนนี้ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ